สวัสดีครับพบกับ ช่องกบวันกินยังไงนะครับ ชาแนลครับ <laughs> กบวันว่าใครสำบายแล้วครับวันนี้กบวันนี่มากินนี่นะครับต้มขาหมูนะครับต้มแบบธรรมชาติบ้านเราครับย่างแล้วก็มาต้มนะครับเนี่ยครับ ต้มจนว่ามันเป็นเยลลี่เลยนะครับเนี่ยครับ นะครับ นะครับ กินกับเขาวนะครับเพราะกินเขาวเรากบวันก็จะกินยาโอ้กินนั่นกินยาได้ครับนะครับ จะเป็นเยลลี่เลยนะครับเนี่ยครับ นะครับ เผาแล้วย่างแล้วก็มาต้มนะครับต้มยังไงบ้านเนาะครับนะครับ นะครับ อืม
เดี๋ยวอยู่เขียวไปเลย ไหน
แซ่บมากนะครับเนื้อน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มครับ
ว่าเขียวเลยเนาะ ไปห้างเนี่ย
นะครับ นี่ครับ อืม อร่อยครับ แซ่บเพื่อเอาครับขออนุญาตใส่มือครับเพราะว่ามันกินยากครับ นะครับ อืม เป็นเยลลี่ครับ แก้วหัดเลยนะครับกินยังไงนะครับ แบบกระบวนครับนะครับสไตล์กระบวนครับ แก้วหัดเลยนะครับ ครับ ครับ ยังไงเลยนะครับ <laughs> ครับ อืม เขาครับ ครับบักแจงน้ำนะครับนะครับ ยังไงนะครับ อืม นะครับครับ
นั่งคุณอยู่กันหนาวตุ่ม หนาบิดหนาเบี้ยว
ขาหมูนะครับ
เดี๋ยวก็พอ
ครับขาหมูเปียต้มเป็นเยลลี่เลยนะครับนะครับ
ไปกับ
เปียเลยนะครับนะครับ เพื่อมากินกับหวานมาด้วยครับนะครับ นะครับเอ็น
เอาที่รถไปก็มาไปเข้าเดินมาได้
อืม เจ้าครับ <laughs> ฮักขนาดครับ กินยังไงนะครับไม่ต้อง ใส่ซอสนะใส่มือเลยครับ อืม ฮักขนาดครับ นะครับ ขาหมูต้มนะครับ ย่างแล้วก็มามาต้มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับฝากเบิ่งคลิปให้จบนะครับ ครับอืมแล้วก็หนาครับ ครับ
มาว่ากินมันจะมันจะจะไข่ ไม่เสีย
ครับแต้มครับ
ผมเดิน ต้มไก่กิน
กินข้าวแล้วก็วันนี้กินยาแล้วครับ
จ้าของเรื่องเฮ็ด
อืมแซ่บมากครับ
ขวด
ย่างแล้วมาต้มใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดนะครับ ต้มมันจะมาเปรี้ยวกับขาหมูครับ
เพื่อที่จะแยกของขวดก็กิน
เนื้อแตกแล้วครับ
มันกินอะไรมันกินกับไข่
ห้องนี้แตกแล้วครับ ครับสวัสดีครับ